เมื่อวานเจไปดูไดโนเสาร์ร้องไงนะครับ ไดโนเสาร์ร้องไงนะ ว้าวอย่างนี้เลยเหรอทำเสียงไดโนเสาร์ร้องไหมร้องไงครับ อ๋อร้องงี้ใช่ไหมบอกยายร้องงี้ เดี๋ยวไว้หลังยายไปดูนะ เออ
โหไดโนเสาร์ร้องงั้นเหรอลูก
เจ๊พร้อมไปเที่ยวแล้วครับผมขับรถโดยป่าไป อ่ะโบกรถให้ป้าก่อนให้ป้าไป นี่บอกเขาบอกบอกเขาบอกบอกบอกเขาป้าไปก่อน
ถึงแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า
ถึงแล้วค่ะ
ปทุมธานีก็มีไดโนเสาร์นะคะ อยู่ที่คลองห้าค่ะ
สถานแห่งชาติธรณีวิทยาครับผม
พิพิธภัณฑ์จะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ สามสิบ บาทค่ะ เด็กอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีนะคะ สิบ บาท ผู้สูงอายุและเด็กที่ต่ำกว่า สิบสอง ปีฟรีนะคะ
เออไม่เห็น ครับพาพี่เจมาดู
ห้องนี้เป็นห้องที่จำลองระบบสุริยะนะคะ โดยมีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง
ไปกันต่อ ต้องอุ้มไหมไม่เห็นปะ
ห้องนี้เป็นห้องที่เราชอบมากเลยนะคะ เป็นห้องที่จำลองเหตุการณ์ประวัติของพี่ไดโนเสาร์นะคะ
ภูรินโทซอรัสสิรินธรเน
และเราก็มาเจอพี่ๆไดโนเสาร์แล้วนะคะ แม่ก็มีความกังวลใจอยู่บ้างเบาๆว่าน้องจะกลัวหรือเปล่า แต่น้องก็ไม่ได้กลัว เพราะก่อนไปแม่บอกน้องว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปดูไดโนเสาร์นะลูก เอารูปไดโนเสาร์ให้เขาแล้วก็พยายามบอกเขาว่าเราจะไปเจอกับพี่ไดโนเสาร์นะวันนี้
นี่มีตัวจิ๋วด้วย เห็นไหมเจตัวจิ๋วตัวจิ๋ว ชื่ออะไรพี่เขาชื่ออะไร พี่เขาชื่ออะไรครับ นี่ชี้ชี้อะไรชี้อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย พ่อจับให้ไดโนเสาร์กินแล้ว
What happened to forever? Now we're not together.
เรียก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 พี่เขามาแล้ว
Time you probably need a break to see if you were down, whatever. Ride and die
น้องใช้เวลาอยู่ห้องนี้นานมากเลยค่ะชอบมา
เรียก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 แล้ว อ่าโดนงับแล้วโดนงับแล้ว
ก
To forever? Now we're not together. I know it's time you probably need a break
ขับเคลื่อนเองสี่ล้อครับผมชอบมาก ห้ามไม่ดีไม่ดีบอกไปสิไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลย บอกมากินอะไรไม่ดีไม่ดีกินนี่ใช่ไหม ไม่ดีไม่ได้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 
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แม่และน้องชอบมากเลยค่ะ รับรองว่ามาซ้ำแน่นอนค่ะ และไม่ไกลบ้านเราด้วยค่ะ อยู่แค่คลองห้าปทุมธานี อย่าลืมมาดูไดโนเสาร์ที่จังหวัดปทุมนะคะ
ไดโนเสาร์ ยังอยากจะดู